นเนี่ยสิ
เออ
พี่ทาราน่ะเขามาข่มขืนหนูที่ห้องเลย
จะจะแล้วโดนข่มขืนแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย
จริงดิ
ไอ้ทารา
พูดแบบนั้นนะจันแรม
เฮ้ยนี่มันน้องสาว
ไปโกหกเขาทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกผู้ชายตัวจริงต้องพูดต้องบอกความจริงว่าทำหรือไม่ทำทำก็ยอมรับมา
ฟังกันก่อน อย่าเพิ่งฟังความข้างเดียวนะเพื่อน
ไปขึ้นหาน้องเราได้ยังไงวะ
ให้ฉันเนี่ยได้อธิบายก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พี่
ก็เมื่อคืนนี้เนี่ยเพื่อนให้ฉัน
หนู
เป็นไงเนี่ยโอ้โหแล้วพี่จัดการ
แยกย้ายไปนอนใช่ไหม และพอตกดึกน่ะเป็นน้องสาวเพื่อนจันแรมที่มาขึ้นหาฉันทาดา นี่แต่ว่าโชคดีนะที่ฉันทาดาเนี่ยไม่ได้นอนแค่คนเดียวมีสายันกับยอดรักน่ะนอนอยู่ในห้องเดียวกันด้วยก็เลยมีพยานรู้เห็น
เฮ้ย
ถ้าเพื่อนไม่เชื่อลองถามดูก็ได้
เฮ้ย
พี่
แก้ตัวหรือเปล่า
เออ
ไม่แก้ตัวหรอกเพื่อน
ไอ้สองตัวอยู่ด้วยแน่นะ
ถ้าหากว่าฉันเป็นคนไปขึ้นหาจันแดมแล้วฉันจะวิ่งนำหน้าจันแดมมาได้ยังไงเล่า
พี่ตาฝาดพี่ตาฝาด
เออ
ช่วงนี้พี่นอนน้อย
เฮ้ย
หนูเป็นผู้หญิง
วิ่งเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยหนู
หรือมันจะวิ่งนอกรอบกันวะ
ก็ใช่กันนั่นน่ะสิ
ใช่ไหมมันความมืด
จริง
เฮ้ยไม่ได้ต้องหาพยานหลักฐานก่อนไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวจะต้องมีพยานอะไรแล้วก็เขาผิดเนี่ย
มาถามพยานถ้าเองถูกกระทำจริงๆเดี๋ยวพี่จัดการให้ รอนี่ก่อน
เออคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอยอดรักใช่ไหมกับไอ้สายันใช่ไหม
ถามเลยเพื่อนทำไมพูดแบบนี้นะจันแรมเดี๋ยวเถอะนะ
เป็นที่อะไรฮะฮะฮะอะไรฮะหืมฮะโอ้
มาไวจังเลย
<laughs> มาช้าไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
ไม่ได้ตั้งตัวเลย
นี่นี่ มึงอะไรเนี่ย มึงทำอะไร เมื่อคืนมึงนอนอยู่ทาราป่ะ
ใช่
แล้วเกิดเรื่องอะไรกันมึงรู้ไหมมึงเห็นไหม เฮ้ย
พังทำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ผ่านนั้นตายแล้วไม่ได้ไม่ใช่ปืน
เดี๋ยว
มึงบ้าหรือเปล่าสัญญาณไม่
เฮ้ย
เหรอ
อะไรวะกูนึกว่าฮอนึกว่าฮอลงแล้วนี่ ถ้าอยู่ด้วยกันบอกสิว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เหรอ
เราพูดไม่ได้อะ
เหรอ
เราไม่ไหวอะ
เกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงไม่ไหวอ่ะ
เราไม่ไหวกับการกระทำเพื่อนเราเลยอะ
สายัน
เฮ้ย
พูดไปสิเพื่อน
พูดไม่ได้อะ
มัน คำเพื่อนต้องให้ปากคำนะมันสำคัญนะเป็นพยานให้หน่อย
อ๋อ ไม่ไหวกับการกระทำเพื่อนแสดงว่าเพื่อนทำใช่ไหม
เพื่อนไม่ได้ทำ
แล้วมึงบอกได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่น่าเสียเวลาไม่บอกไม่ได้ใช่ไหมเออกูยังไปถามไม่ยอดรัก
ไม่ได้
ได้สิวะ
มึงไม่ถามมันมันก็พูดหมดนะเนี่ย
กูอยากรู้ความจริงเป็นยังไง
กูกลัวว่าจะวกมาเรื่องของกูอะ
มึงก็โดนเหรอ
โดน
หนักป่ะ
โอ้โหอาม
<laughs> รอก่อนนะรอก่อน
พี่ จะไป สอบถามมันทำไมแล้ว
รอแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งหนีไปเฮ้ย
โอ้ย
ยอดรัก
อ่ะไอ้นี่ดิ
หายนั่งกินแล้วมึงตลกหรือตะกะเนี่ยเฮ้ย มานี้มานี้ถามอะไรหน่อยมีเรื่องจะถาม
แหม
ตาเหลือกตาปิ้น
หมั่นไส้จังเลย
ตลกหรือตะกะเนี่ย สองอย่าง เดี๋ยวเพื่อนช่วยหน่อยเถอะ เห็นอะไรพูดไปให้หมดเลยนะ
ไม่
มาคุยมาคุยมาคุย
ไป ไปไกลๆเลยได้ถีบไงท้องเลยไป
นี่มึงเปิดไหลเพื่ออะไรเนี่ย
เขาว่าไม่ได้เลย ยอดรัก มึงแต่งตัวอะไรนอนเนี่ย เฮ้ยมึงทำอะไรปากจิกปากจิกคอเนี่ย
แม่มันพูดอะไรกับหนูอ่ะ มันด่าอะไรหนู
ยังไม่ได้พูดอะไร
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
อย่าให้กูรู้นะ
เมื่อคืนนอนกับทาราป่ะ เขามีเรื่องกันมึงเห็นไหม เขามีเรื่องกันวิ่งตามกันมาทั้งคืนเลยเนี่ย อ่ะถ้ามึงรู้มึงเห็นมึงบอกเลยว่ามีอะไรใครเป็นยังไง
เอาไปเลยเพื่อน
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ไม่ใช่นางสาวไทยไม่ใช่ประกวดมิแกน
อืม
โอ้ดูได้ยืน
พูดมา
ดิฉันคิดว่า
อืม
เมื่อคืนมีเรื่องแปลก
เรื่องแปลก
เพราะว่า
เราเลย